ผมมีความสุข ที่อยู่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด มีความสุขที่หลังเกษียณไป จะสิ้นอายุขัยเมื่อไหร่ วิถีชีวิตตำรวจก็แค่นี้ ถึงเวลาก็ต้องจาก แต่ห่วงเวลาที่เราทำหน้าที่ ให้ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
และขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม
สวัสดีครับผม โอ๊ค วี ไอ พี ครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ เอฟ ซี ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละสามร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
สวัสดีครับผม โอ อี พี ครับวันนี้ก็กลับมากับประเด็นร้อนเลยนะครับที่สังคมไทยและก็คนทั้งประเทศนั้นให้ความสนใจ แล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มามากมายบอกครับพี่โอ๊คครับอยากให้ไปสัมภาษณ์ท่านเรวัช ว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องคดีนี้คดีป้าบัวผันนะครับแล้วก็คดีที่ ลุงนะฮะถูกคลุมถุงดำเพื่อให้รับสารภาพนะคดีนี้จะกลับมาอีกแล้วหรือ นะครับตำนานผู้กำกับนครสวรรค์ที่เคยเป็นคดีโด่งดังนะครับจะกลับมาเริ่มกันใหม่อีกแล้ว หนังม้วนเดิมกำลังจะมาฉายซ้ำอีกแล้วหรือยังไงนะครับก็มีหลายๆท่านออกมาให้ความเห็นนะครับเพราะเอิญวันนี้ก็ เป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านเรวัชนั้นได้ไปออกรายการโหนกระแสนะครับ ผมจึงได้นำบางช่วงบางตอนถึงบทสัมภาษณ์ของท่านที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ เรื่องราวก็เป็นเรื่องที่ ใหญ่โตมโหฬารมากในสังคมไทยตอนนี้นะครับใครหลายคนอาจจะยังไม่ทราบหรือทราบแล้วแต่คิดว่าทุกคนคงทราบหมดแล้วนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องราวของมีกลุ่มลูกของตำรวจนะครับกลุ่มวัยรุ่นประจำอำเภอนั้นเนี่ย ก็จะก่อเรื่องก่อราวเป็นประจำแต่วันนี้ถึงกับลงมือทำให้ป้าบัวผันผู้หญิงที่สติไม่ดีเนี่ยถึงกับเสียชีวิต นะฮะแล้วภายในไม่กี่วันตำรวจก็มีการจับคนร้ายได้ มีการนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนั่นนู่นนี่นะครับแต่ทุกอย่างที่ออกสื่อมานั้นปรากฏว่าท่านผู้ชมฮะมันค้านสายตา มันค้านสายตา คนไทยทั้งประเทศเอ๊ะทำไม ลุงทำแผนเหมือนถูกชี้นำนะฮะเหมือนมีการชี้นำให้พูดอย่างนั้นให้พูดอย่างนี้ เออลุงรู้ได้ไงว่าทำไมสภาพป้านั้นนอนหงายหรือนอนคว่ำนะ แล้วตัวลุงเองก็มีพิรุธในการตอบคำถามนักข่าวนะครับ ว่าลุงเมาให้การเพราะเมามันไม่มีใครหรอกครับสัญชาตญาณมนุษย์ ต่อให้เราไปทำอะไรให้ผู้อื่นเสียชีวิตมันไม่มีใครหรอกครับเดินไปบอกว่าผมฆ่านอกจาก นอกจากเออลงมือพลั้งไปด้วยบันดาลโทสะและสำนึกผิดได้แล้วไปมอบตัวอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนไทยบอกว่าค้านสายตา มีหน่วยงานหลายหน่วยงานมีนักข่าวหลายช่องเข้ามาตรวจสอบนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วปมต่างๆมันก็ค่อยๆคลี่คลายออกมาทีละปมทีละปม และทุกครั้งที่ปมมันคลี่คลายเนี่ยความน่าสงสัยมันยิ่งเพิ่มขึ้นทวีคูณนะครับ เริ่มมีเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้เริ่มมีชาวบ้าน เริ่มมีกลุ่มวัยรุ่นต่างๆออกมาให้ข้อมูลกับคุณกันจอมพลังเริ่มมีการเปิดเผยว่าโอ้ยก่อนหน้าที่ป้าบัวผันจะโดนเสียชีวิตเนี่ยมีคนโดนมามากมายมีคนเสียชีวิตมามีผู้หญิงโดนมีคนนั้นคนนี้โดนกระทำมามากมายนะครับ แปลว่าวิบากกรรม ตรงนี้มันสะสมมามันเหมือนระเบิดเวลาสุดท้ายวันนี้มันได้ระเบิดออก แต่สิ่งที่ประชาชนให้ความสำคัญนะครับแล้วก็อยากให้ผมติดตามเรื่องราวนี้มาออกก็คือว่าการทำงานของตำรวจ ของสภ.ที่อรัญเอ๊ะทำงานยังไงทำไมรูปแบบคดีออกมาแบบนี้ นะทำไมกล้องวงจรปิดที่ตัวเองหาได้ทำไมไม่เอามุมที่เด็กวัยรุ่นห้าคนเนี่ยไปกระทำ แล้วไปออกหมายจับเด็กวัยรุ่นแต่ทำไมไปเอากล้อง ที่ไม่มีลุงปรากฏเลยแล้วก็มาโยงไปโยงมาว่าเป็นลุง เรื่องราวนี้วันนี้ท่านเรวัชได้ออกมาให้ความเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังส่วนหนึ่ง บางช่วงบางตอนที่ท่านเรวัชได้ให้ความเห็นไว้นะครับจากรายการโหนกระแสนะครับขอบคุณรายการโหนกระแสด้วยนะครับ
เรื่องมันเริ่มเป๋เพราะว่า ไอ้ผู้ก่อเหตุเสือกเป็นลูกสายสืบไง
อืม
พอลูกสายสืบเนี่ยมันชักนำได้ สิ่งที่ตำรวจทำเนี่ยถูกต้อง
อืม
คือต้องไปเอาตะเปียกมาก่อนเพราะเป็นสามีคนตายต้องมาถามว่ามันเรื่องอะไรอย่างไงแกอยู่ไหนมาไล่รายละเอียดตะเปียกจะพูดไงเรื่องของตะเปียก
อืม
มันต้องพิสูจน์ทราบ
ครับ
ว่าวันวอเวลานอหลังจากพบศพและย้อนไปเนี่ยประเมินว่าเป็นจุดที่เกิดเหตุเนี่ย มึงอยู่ไหนเด็กก็ต้องไปถามสายสืบก็ไปถามว่าจริงไหมมันก็ส่งข่าวมาว่าไม่จริงครับยังไม่สามารถตรวจ ได้ว่าเป็นเลือดมนุษย์และตรงกับคนตายหรือเปล่าสงสัยเบื้องต้นว่าอ้าวมึงมีรอยเลือด แต่เราดูด้วยตานะผมเห็นข่าวเรื่องนี้ผมก็ผ่านๆนะเพราะ ไม่ได้คดีสำคัญอะไร
ครับ
แต่เห็นไปทำแผน ประกอบคำรับสาภาพเฮ้ยไอ้ห่าเด็กมึงทำไมไปทำแผนอย่างนี้วะแต่ไอ้นี่มึงพาเขาไปแล้วไปเอาเอาทำท่าตีหน่อยเอาเก้าอี้มาหน่อยจับฉากหันหน้ามางี้หน่อยศาลไม่รับฟังต้องผ่าน
ไม่ฟังบอกแล้วไง
ศาลไม่รับฟังการไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพเนี่ยคือการจะทำอย่างไงให้ศาลที่ไม่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเชื่อมันจะต้องทำด้วยเนียนต้องทำด้วยเนียนอ้าวให้มันนำเราเราเนี่ยเหมือนคนโง่ไม่รู้เรื่องไปบอกว่าเอาไหนไหนเอาเก้าอี้มาสิมึงตีสิตีกี่ทีไม่
ตีกี่ที
อ่า
ได้อย่างเงี้ยทำไปไร้ประโยชน์คดีที่จับอย่างเงี้ยนะ
อืม
ตอนนี้ตำรวจเนี่ย ผมมองไอ้ผู้กำกับเนี่ย ดีนะ
ครับ
ดีตรงไหนไหม เฮ้ยเฮ้ยใช่ไอ้เปียกรับสภาพแต่ก่อนที่ผู้กำกับจะมาสอบเนี่ยเด็กก็ไปขู่ไปเล่นกับตะเปียกถ้าผมมองตะเปียกด้วยตาผมนะ ไม่ต้องไปขู่
อืม
เปียก มึงบอกว่าฆ่าป้าได้ไหมกูให้เหล้าขวดไอ้บ้านี่รับสภาพแล้วผู้กำกับนี่ก็
ใช่
ครับ
ปิดคดีเร็วนายผมจับตัวได้เลยครับฆ่าเมื่อวานเฮ้ย
จบเลย
เก่งมากอ่า
อืม
เก่งมากต้องรีบฝากขัง
อืม
ตอนนี้ต้องไปหลอกศาล
ใช่
อืม
นี่พี่ผมบอกชิบหายเนี่ย
นี่
อืม
ต่อไปศาลเขาจะเชื่อเราเหรอไอ้เปียกเนี่ยมันคุณสมบัติครบ หนึ่งแม่นจน กระจอก แล้วก็บ้าบ้าบอบอไม่มีหัวนอนปลายเท้าไอ้ตัวผู้กำกับเนี่ยอาจจะซื่อบื้อโง่ลูกน้องวางงานให้ไอ้พวกสายสืบเนี่ยนะ
เออ เออ
พวกสายสืบสารวัตรรองสารวัตรเนี่ยจัดการนายมารับสารภาพเรียบร้อยไอ้ผู้กำกับนี่ขยันนะ
อืมอืม ครับ
ขยันโผล่มาดูว่าไงเปียกฆ่าเมียเปล่าครับนายผมฆ่าครับเออเดี๋ยวไปทำแผนมันเสือกขยันอีกใส่หมวกมีช่อไปดูเขาทำแผนด้วยไอ้ผู้กำกับเนี่ยมันไม่ได้ผิดได้ชั่วนะ
จบเออ
อืม
แต่มันไม่ทันลูกน้องและความเสียหายเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่ท่านผู้กำกับควรจะพูดว่าขอโทษครับผมจับผิดพลาดไป
อืม นี่ไม่มีเลย
ผมจับผิดพลาดไปยังแถข้างนะ
อืม
อืม
แถข้างกระแทกกระแทกกระแทกและความน่าเชื่อถือถ้าระดับผู้กำกับพูดและชาวบ้านยังไม่เชื่อเนี่ย
ใช่ ครับ ตรง
พันห้าร้อยกว่าสถานีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแปดร้อยกว่าอำเภอมันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม อืม
มันชิบหายแล้วระดับผู้กำกับอายุสี่สิบกว่าบางคนก็ห้าสิบกว่านะ
ครับ อ่า
ผู้การมาพูดชาวบ้านเขาก็ไม่เชื่อ
อืม
ผู้บัญชาการพูดชาวบ้านก็ไม่เชื่อผบตรแถลง เขาก็คอมเมนต์ด่า
อืม
ท่านบิ๊กโจ๊กลงไป
ครับ
ที่จริงบิ๊กโจ๊กเป็นขวัญใจนะ
ก็ถูกออกอีก
ครับ
ลงไปเนี่ยมันมันเหมือนกับจะไปรับรองความบริสุทธิ์ให้ไง
อ่า
ชาวบ้านไม่เชื่อแล้วมันจะเชื่อตรงไหนวะเนี่ย
อ่า
อืม
ผมว่า
อืม
จะฟื้นความศรัทธาชาวบ้านเลยจำเป็นต้องมาออกรายการวันนี้เนี่ยตำรวจมันต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
ต้อง
อืม
เพราะแม่นเสือกจับผิดตัว ไปจับตะเปียก
อืม
และความจริงปรากฏเป็นพวกเยาวชนเด็กๆเนี่ยสี่ห้าคนไปก่อเหตุ
อืม อืม
ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยไปบอกตะเปียกเงียบๆนะอย่าพูดอะไรนะ
อืม อืม
พูดแล้วเดี๋ยวผิดเข้าเนื้อมันก็เข้ามาโดนตำรวจตั้งกรรมการ ถ้าเกิดว่าญาติตะเปียกมาร้องที่ผมนะผมก็จะไปสอบ
โอเค ครับ
คือหมายความว่า ครั้งแรกเนี่ย <coughs> ตามหลักเนี่ยตำรวจจะไปเอาใครมาสอบได้มันต้องมีหมายเรียก
ใช
อื่ม
มีต้องมีหมายเรียกครั้งหนึ่งครั้งสองนะ
อ่า
แต่อันเนี้ยด้วยความรวดเร็ว
เชิญมา
และความเสือก แต่ใจมันร้อนรนพอมีคดีเนี่ย
โอ้โห
ก็เลยบอกเอ้ยไอ้คุณหนุ่มไปเอาตะเปียกมาที่ผัวเขาอันนี้
อืม
อ่าอ่า
อาจารย์ปอเมศไปตามพ่อแม่ญาติเขามา
อืม
เพื่อจะมาสอบ <coughs> อันเนี้ยเจตนามันยังบริสุทธิ์
อืม
นะครับยังบริสุทธิ์อยู่ยังบริสุทธิ์อยู่ พอเอามาปุ๊บ
อืม
พอเห็นรอยเลือด
ครับ
ที่ ตะเปียกเข้าสถานการณ์มันเริ่มเปลี่ยน
อืม
สถานการณ์อาจจะเริ่มเปลี่ยนว่ามึงไปทำไปฆ่า เมียมึงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอาจจะเค้นจะขู่อะไรอย่างเงี้ยนะผมถึงบอกว่า
อ่าอ่าอ่า ครับ
เวลามีสื่อมวลชนไปด้วยเนี่ย ใช้สื่อมวลชนให้เป็นประโยชน์ไอ้คุ้มถุงดำนะมันรุ่น
เป็นประโยชน์
โจ้ถุงดำน่น
เออเออ
ที่ติดคุกไปนะครับไอ้ไอ้ควายพอเรียกตะเปียกมาปุ๊บก็ต้องเช็คว่าตะเปียกอยู่ไหนอะไรยังไงพอเริ่มจับพิรุธได้อะไรได้นะ
เออ อืม
หาข้อมูลเข้ามาได้แต่อันนี้มันหาข้อมูลลวกๆคดีฆ่านี้โทษประหารชีวิตนะเว้ยมันไปเชื่อลูกน้องไงแล้วก็ปิดคดีง่ายๆคิดว่าคดีกระจอกผมว่าพ่อมันรู้นะ
ครับ อ่า
อืม
เพราะว่าพ่อมันเป็นสายสืบ
อื
อืม
ม
พอเวลามีเหตุอุกฉกรรจ์ขึ้นเนี่ย
ต้องรู้
จะต้องรู้แล้วว่ายายคนบ้าเนี่ยไปป้าป้าบัวผันคนบ้าเนี่ยโดนฆ่าเนี่ย สัญชาตญาณเนี่ยมึงจะอยู่ที่ไหนเนี่ยเวลามีเหตุในพื้นที่เนี่ยเขาจะเรียกกลับมาหมดให้ทำหน้าที่ทุกคนต้องเริ่มหาข่าวนับแต่วันที่พบศพ
อืม ครับ อืม
พ่อเนี่ยเป็นสายสืบจะเป็นคนดีคนไม่ดีอะไรอย่างไงก็ช่าง
อืม
ครับ
แต่เริ่มสงสัยลูกกูไปฆ่าเขาหรือเปล่าวะ
อืม
นะครับ ไม่มีพ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนอยากให้ลูกเหี้ย
ใช่
อืม
แต่เวลาลูกไปก่อเหตุเนี่ยก็พยายามช่วยให้เต็มที่
อืม
บรรเทาผลร้ายให้เต็มที่นะครับพอโมเมเป็นตะเปียกได้ก็เออก็ดีวะ
ครับ
มันจะได้ลูกกูจะได้
ช่างแม่งแล้วกันเออ
อ่ะโอเคหลังจากฟังจบแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ กับความคิดเห็นของท่านเรวัช กลิ่นเกษรนะครับก็เชื่อว่า คนไทยหลายคนนะครับก็ตอนนี้เสียงไม่แตกเสียงทุกคนเป็นเอกฉันท์นะว่า คดีนี้มันน่าจะมีการชี้นำ หรือน่าจะออกไปในทางยัด ข้อหานะครับคนไทยทั้งประเทศที่ติดตามข่าวนี้ผมเชื่อว่าทิศทางเดียวกัน คือมีการชี้นำหรือมีการยัดข้อหานะครับส่วนเรื่องระบอบถุงดำนะครับปัจจุบันนี้มีพรบ อุ้มทรมาน ออกมาก็คือว่าตำรวจไม่ว่าจะเป็น ชุดปฏิบัติการเวลาไปจับผู้ต้องหาเนี่ยนะครับเมื่อจับตัวได้แล้วจะต้องมีกล้องติดเสื้อติดหมวกตลอดเวลา เพื่อให้เห็นว่าการจับกลุ่มนั้นนะครับ ไม่ได้มีการซ้อมไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายไม่ได้มีการขู่เข็นหรือบังคับให้สารภาพจริงๆกฎหมายไอ้พรบอุ้มทรมานนี่คือไม่ได้ออกมาช่วย ประชาชนนะฮะ ไม่ได้ออกมาว่าเออเอาไว้ถ่ายเอาไว้ถ่ายให้ตำรวจถ่ายจะได้มีหลักฐานว่าประชาชนไม่ได้ถูกซ้อมอะไรเงี้ยพรบตัวนี้ออกมาเพื่อคุ้มครองตำรวจนะครับเวลาไปขึ้นศาลเนี่ย ตัวนี้มันปกป้องตำรวจว่าถ้าตำรวจถ่ายทำวิดีโอหรือบันทึกวิดีโอไว้ในทุกเหตุการณ์เนี่ยจะทำให้รู้ว่าไม่ได้มีการใช้กำลัง ไม่ได้มีการข่มขู่ผู้ต้องหาทำให้ตำรวจเนี่ยพ้นมลทินในการจะส่งฟ้องศาลและการทำให้การทำงานของตำรวจเนี่ยโปร่งใส และตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนจริงพรบนี้ดีกับตำรวจนะ อ่าไม่ได้ออกมาเพื่อโอ้ยปกป้องประชาชนนะครับว่าประชาชนจะต้องกลัวถูกซ้อมอะไรไม่อย่าเข้าใจผิดฉะนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ต้องยึดเอาพรบนี้ไว้นะครับมีการถ่ายแต่ก็อย่างว่ามันก็มีสองเหตุการณ์อย่างบางมุมในที่ท่านเรวัชเคยให้ความเห็นไว้ว่าอย่างกรณีไปจับคนร้ายฉุกเฉินเนี่ยใครจะควักกล้องควักอะไรมาถ่ายบางทีมันไม่ทันนะฮะอันนั้นก็ต้องว่าไปตามสถานการณ์นะครับ แต่ก็สุดท้ายแล้วก็ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคดีนี้ก็จะจบอีกไม่นาน แต่ว่าคดีที่เพิ่มที่จะโผล่ขึ้นมาจากการที่มีคนมารายงานให้ข้อมูลกับคุณกานต์จอมพลังเนี่ยอันนั้นผมไม่ทราบว่าจะมีโผล่ขึ้นมาอีกเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่าวันนี้ ต้องขออภัยด้วยเพื่อนเดี๋ยวหลายคนจะเม้นอีกโอ๊คทรงผมทรงอะไร คือนี่คือทรงผมเนี่ยปกติผมจะเป็นผมตรงนี้นะครับเป็นผมตรงอยู่บ้านผมจะผมตรงนี้ผมจะเซ็ต ให้มันเป็นระเบียบต่อเมื่อเวลาไปสัมภาษณ์เท่านั้นนะครับอ่าปกติทุกวันนี้ผมก็ยกหน้าที่สัมภาษณ์ให้กับน้องเบลล่าไปแล้ว ผมจะไลฟ์สดนะส่วนมากก็เจอผม เอฟ ซี จะเจอผมเนี่ยจะเจอที่ไลฟ์สดช่องนี้แหละครับผมจะไลฟ์สดก็ตอนดึกๆก็จะไลฟ์สดพูดคุยกันยกเรื่องนั้นเรื่องนี้มาคุยกัน นะครับช่วงนี้ผมก็เพลาๆเดินทางเพราะว่าผมอยู่ชัยนาทการเดินทางไปสัมภาษณ์แขกเนี่ยมันเหนื่อยมากนะครับก็เลยให้น้องที่เขาอยู่กรุงเทพเนี่ยเขาใกล้กว่าเขาไปสัมภาษณ์แทนแล้วเราก็มาตัดต่อลงนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองนี้ฝากด้วยนะครับผมจะไปเปิดช่องให้กับพลตำรวจตรีอังกูลอาทรประไทยเปิดช่อง YouTube นะครับแล้วก็จะไลฟ์สดที่บ้านท่านอังกูลอาทรประไทยด้วยแล้วจะคุยกับท่านในเรื่องที่คดีดัง ถึงความเห็นเกี่ยวกับที่มีผู้ชายมาเคาะห้องแล้วผู้หญิงก็ตกตึกลงมาเสียชีวิตนะอันนี้คดีนี้น่าสนใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีคดีที่ ผู้หญิงตกตึกมาเสียชีวิตเนี่ยตำรวจก็เอาศพไปก็อ้างว่าก็สรุปว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ปรากฏว่าไม่เคยมีใครไปตรวจร่องรอย อสุจิ บางเคสตรวจเจอนะครับไม่ได้ตกตึกนะฮะถูกผู้ชายสี่คนข่มขืนแล้วจัดฉากด้วยกัน ใส่เสื้อผ้าให้ผู้หญิงแล้วจับโยนตกตึกมาเห็นไหมฮะคนเลยมองว่าเป็นอุบัติเหตุท่านอังกูลบอกว่าเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำอยากจะขอพูดเรื่องนี้เพราะมันมีหลายเคสมากผู้หญิงตกตึกตกตึกไปสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุจริงๆไม่ใช่ครับมันถูกฆาตกรรมและโยนลงมาก็มีนะฮะ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องที่เป็นประเด็นก็เรื่องของป้าบัวผันนี่แหละท่านอังกูลก็จะออกความคิดเห็นด้วยและเดี๋ยวไลฟ์สดเดี๋ยวท่านอังกูลจะเปิดช่องยูทูบเบอร์และฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านอังกูลนั้นไปติดตามด้วยต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ไปติดตามช่องรองแต้มที่ผมไลฟ์สดแล้วก็เชิญเพื่อนๆไปติดตาม ตอนนี้คนติดตามรองแต้มมาเกือบหมื่นแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ไปติดตามแล้วก็ช่องท่านเรวัชตอนนี้เปิดใหม่ก็เกือบแสนแล้วขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ไปกดติดตามเดี๋ยววันที่ยี่สิบสองจะไลฟ์สด เพื่อนๆช่วยดูไลฟ์สดด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมีคำถามอะไรจะถามท่านอังกูลก็ถามมาได้เลยแล้วก็ช่วยไปติดตามช่องนั้นด้วยนะครับ วันนี้ผม โอ พี ขอบพระคุณมากลาไปก่อนและอย่าลืมคลิปหน้านะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องใครเป็นไอดอล เป็นตำรวจในดวงใจของท่านเรวัชใครเป็นไอดอลท่านเรวัชคลิปหน้าเจอกันและอย่าลืมเรื่องราวอาถรรพ์ที่ท่านเรวัชเจอนะครับผมจะเอามาเล่าให้ฟังคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม โอ พี ครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึงเครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
อ่าเครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่นแล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
อ่ามันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน หมื่นสองพันแปดร้อย บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
วี ไอ พี เราจะติดให้ราคา หกพันแปดร้อย บาท
หกพันแปดร้อย บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหมฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
นะในบริเวณ
อ่าไม่เกินสองร้อยโล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกินสองร้อยโล
ไม่เกินสองร้อยโล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ โอ วี พี ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ
ขอแนะนำนิติพัฒน์ฟาร์มแหล่งพันธุกรรมไก่ชนสายเลือดเงินล้านทางดีตีเจ็บติดตามข้อมูลและข่าวสารทางพันธุกรรมได้ที่น้ำนิติพัฒน์โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ ห้า เก้า เก้า แปด เจ็ด ได้เลย
สวัสดีครับผม โอ วี พี ครับวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟจากศิลปินร็อกยุค เก้าสิบ ที่เรารู้จักกันดีนะครับกาแฟบิลลี่เข้มของศิลปินบิลลี่โอแกนนั่นเองครับมันก็มีสองแบบนะครับแบบ smooth กับแบบ strong นะครับวันนี้คุณแม่ทานแบบ smooth รู้สึกยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะคะ ก็สำหรับเราสูงอายุแล้วก็ มันจะนุ่มนวลอะทานแล้วแบบเออสดชื่นค่ะ
แล้วแบบ strong ฮะที่พี่น้ำทานเป็นยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ดูสุขุม เหมาะสำหรับผมที่เป็นวิศวกรเวลาทำงานเราต้องการใช้สมอง
ครับ
และผมต้องดื่มทั้งวัน
อ่าฮะ
อันเนี้ยเหมาะเลยครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกาแฟบิลลี่เข้มนะครับในแบบ smooth และแบบ strong สองแบบนี้ไปทานนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ไอ ดี Line ของพี่บิลลี่เลยที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ชงได้หลายวันหลายแก้วเลยอย่าลืมทักไปหาพี่บิลลี่ทาง ไอ ดี Line นี้ได้เลยนะครับส่วนผมวันนี้ต้องบอกเลยว่า กาแฟบิลลี่เข้มนั้นเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เอาอะไรมาแลกก็ไม่